แผ่ร้องแอ นอนแผ่ร้องแอ นอนแผ่ร้องแอ นอนแผ่ร้องแอ
พี่ได้ข่าวว่าวันนี้ไฮโซปิงมาร้านมึงเหรอ
ใช่ครับ
กูอยากจัดไฮโซปิงมานานแล้วกูหมั่นไส้เฮียคอนเทนต์อื้อแวะอื้อแวะเฮีย
เอาให้ล่วงเลยจริงๆผมก็หมั่นไส้มาสักพักแล้วพี่ วันนี้เดี๋ยวเรามาจัดหนักให้ไฮโซปิงเมาคาวโอก้าบาร์เลย ดูดูพี่ดู ดูกินถ้าถามให้ดูยังมีความสุขอะวันนี้เอาตาย
แม่ง เดี๋ยวแม่งเจอกู และแล้วนะถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับนี่เลยอยู่กับไฮโซปิงแล้วอ่ะเดี๋ยวป้าแนะนำเลยตอนนี้บนโต๊ะมีใครบ้าง
ครับ ครับก็มีพี่บอยยอมอ้วนไม่ยอมอดนะครับ แล้วก็หันสาพาซิ่งนะครับ
โอ้โหสาวสวยของเรานะเพราะฉะนั้นวันนี้แผนของเรา รู้เรื่องรู้เรื่องเดี๋ยวจัดไปนะเดี๋ยววันนี้พี่เอาเหล้าแม็กมา
ครับ
เดี๋ยวป้านจัดไปเลยนะเอาเป็นเหล้าป๊อกไหม
ได้ครับ
ได้ข่าวว่าคอแข็งด้วย
อ่า
เองคอแข็งใช่ไหม
ให้ผมคอแข็งโป๊กเลย
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวเอา
จะรู้ว่าจะแข็งขนาดไหน
อยากเห็นอูแวะอูแวะ
<laughs> แม็กบูนี่เล่าระดับไฮโตเลยพี่
อันนี้ไม่เคยกินมาก่อน
ไวท์วิสกี้บรันดีคอนยัก
รวมกัน
รวมกันไวท์วิสกี้
ไปเอาข้อมูลมาจากไหนมาเนี่ย ข้อมูลเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
เอากินกับไฮโซแล้วก็ต้องไฮโซไงพี่
อ่าโอเคหนึ่งสองไป
โอ้โห
มา
เออเป็นฟองซ่าๆเลย เป็นฟองซ่า
ไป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 
ๆฮะ
ต่อเลยไหม
ต่อเลยครับ
มา
ต่อนะ
ต่อต่อต่อ
อ่าไปกันต่อไปกันต่อ เอ้ยอย่าเพิ่งท้อใจไฮโซปิงเขาบอกเขาสู้ตาย
ไหวไหวบอกเลยผมไหวมาก
A few moments later.
นอนแผ่ร้องแอ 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 นอนแผ่ร้องแอ
กูถามจริงไอสัตว์มึงบอกมันคอแข็งไอ้เหี้ยมันนอนอูแวอูแวไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอสัตว์ กูปวดหัวหมดแล้วไอ้เหี้ย
บอกบอกเลยไฮโซปิงมาร้านเราวันนี้เละ
จริงๆอ่ะถามว่าพี่เมาไหมพี่ก็เมานะ
เออ
มึงเมาวะ
เมา
ไอ้แต่กูงงไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้เหี้ยอะไรแต่ไม่อยากไม่ไหวอย่างงี้พูดตรงๆนะรอบหน้าไม่เอานะอย่างงี้นะ ไอสัตว์เปลี่ยนท่าใหม่ ว่าอูแวไม่รอดว่ะเพื่อนๆนะฝากดูนะไอ้อูแวอูแวนะจัดให้นะเรียบร้อยสะใจแล้ววันนี้
สะใจดิพี่ผมรอมาตั้งนานพี่จังหวะเล่นไฮโซปิงเนี่ย
เออ รู้เรื่องวันนี้รู้เรื่องแล้วฝากกันด้วยกับยี่ปั๊วตัวพ่อนะครับไปเจอกัน